อาถรรพณ์พระธาตุหล้าหนอง สองร้อยห้าสิบสอง ปี ใต้ถ้ำพญานาคราชแม่น้ำโขง ไม่ใช่อิทธิฤทธิ์เหนือมนต์ใดในโลกนี้ หากแต่เป็นพลังศรัทธาของผู้คนสองฝั่งโขง คือคนไทยแคมของฝั่งโขงหนองคาย และจากสารพัดทิศทั่วเขตขามไทย ตลอดจนถึงเพื่อนบ้านสปปลาวที่มีกันมานานหลายชั่วอายุคน ที่ว่าเมื่อหลังน้ำโขงเริ่มลดระดับต่ำลง นับแต่ช่วงปลายปีจนถึงสงกรานต์จะต้องพากันไปกราบไหว้บูชาพระธาตุเจดีย์โบราณที่จมอยู่ใต้แม่น้ำโขงมานานรวม สองร้อยห้าสิบสอง ปี เพื่อความเป็นสิริมงคลในวันขึ้นปีใหม่ไทย ตามธรรมเนียมประเพณี และยังเป็นคติความเชื่ออีกว่า ใครได้ไหว้พระธาตุที่เหลือเพียงซากอยู่กลางน้ำองค์นี้แล้ว จะดลบันดาลให้จิตใจผ่องใส คิดประกอบการใดก็มีแต่จะเจริญรุ่งเรือง อีกทั้งยังได้รับการคุ้มครองชีวิตให้ปลอดภัยไร้จากโรคภัยอันตรายทั้งปวง นี่คือบริบทสำคัญที่ชาวหนองคายยืนยันความจริงข้อนี้ได้ครับ วันนี้กับผมหนึ่งนาคาและคนหัวหน้าขอนำพาทุกท่าน ไปสู่ดินแดนแห่งพญานาค ผู้ปกป้องรักษาพระธาตุกลางน้ำ
ไม่ไหวนะไม่ไหวนะ ท่านผู้ชมครับกดไลค์กดแชร์และกดไลค์และกดแชร์เลยนะครับ
กดสับตะไคร้
กด subscribe ช้อปปิ้งตลาด ยังไม่ได้ไป วันนี้เราจะไป เราจะไปพระธาตุกลางน้ำเราจะไปพระธาตุบางบางพวนเนาะ โอเคนะครับก็ จะไปกับน้อง สามร้อยปี
ท่านผู้ชมครับตอนนี้เราเดินทางมาถึง พระธาตุกลางน้ำนะครับแล้วผมจะลงเรือไปสักการะธาตุกลางน้ำ ก่อนจะลงเรือก็ต้องใส่เขาเรียกว่าเสื้อชูชีพนะครับ
เสื้อกันหนาว
อ๋อเสื้อกันหนาว
เสื้อกันหนาว
พระธาตุเจดีย์ที่หมายถึงนี้คือพระธาตุหล้าหนองที่เคยประดิษฐานอยู่ริมฝั่งโขงในเขตตัวเมืองหนองคายซึ่งเชื่อกันว่าสร้างขึ้นในราวปีพุทธศตวรรษที่ ยี่สิบถึงยี่สิบสอง พร้อมพระธาตุพนมและพระธาตุหอผ้าหอแผ่แห่งเมืองหาดทรายฟองสปป.ลาวกับพระธาตุบังพวนหนองคายโดยมีฐานสี่ด้านกว้างด้านละ สิบเจ็ดจุดสอง เมตรสูง ยี่สิบแปดจุดห้า เมตรบรรจุกระดูกส่วนเท้าของพระพุทธเจ้า บันทึกเก่าก่อนระบุไว้ว่าพระธาตุองค์นี้ต้องรับทนกับแรงกระแสแม่น้ำโขงที่ไหลเชี่ยวอยู่นานจนเกิดอาการทรุดเอียงขึ้นเหนือท้องน้ำกระทั่งเย็นย่ำวันศุกร์ขึ้นห้าค่ำเดือนเก้าปศหกสิบแปดจศหนึ่งพันสองร้อยเก้าหรือพุทธศักราชสองพันสามร้อยเก้าเกินกว่าใครจะคาดคิดเมื่อตลิ่งรองรับฐานองค์ธาตุเกิดพลังคลื่นก่อนส่วนยอดจะถล่มลงตามลงมาให้กลายเป็นเศษอิฐเศษปูนแยกเป็นสามส่วนอยู่กลางน้ำโดยปลายยอดกระจายห่างฐานล่างออกไปราวสามสิบสามเมตร
เกิดจากการปกปักรักษาของพญานาค
ความเชื่อเป็นจั่งซั้น
ตามความเชื่อ แล้วก็มีคนมาสักการะบ่อยครับปู่
บ่อยครับ
มาแบบทุกมื้อมา
มาทุกมื้อ
แล้วมันมีช่วงน้ำโขงที่ลดลงแล้วเห็นชัดเจนกว่านี้บ่
ชัดเจนในช่วงเมษาครับ แต่ปกตินี่คันจีนจีนเขาบ่ปล่อยมานี่น้ำจะลดต่ำกว่านี่สองเมตรกว่า
อืม อื
ที่เป็นผาอยู่นี่คือจั่งผาเพิ่นมาห่มพระธาตุนี่สูงกว่าหัวเรือผมเบิด
ม
อืม
แต่พอจีนปล่อยมาน้ำก็เลยขึ้น
อืม ครับ
ตัวนี้เป็นสันขององค์พระธาตุบ่ครับ
เป็นเป็นมุมฐานเพิ่นครับเป็นมุมมุมฐาน
มุมฐานเพราะว่า องค์เพิ่นล้มเฉียงลงแม่นบ่ครับ
ตั้งตั้งยอดเพิ่นล่มไปตามน้ำที่เป็นรอย
อ๋อ
รอยน้ำอยู่ยาวสามสิบสามเมตร
ยาวสามสิบสามเมตร
ครับผม
โอ้เพิ่นมานี่เพิ่นมาขอเรื่องหยังครับ
เพิ่นก็จะมาขอเรื่องแต่ละคนก็เจ็บไข้ได้ป่วยมาขอ
โชคลาภมีคือกันบ่ครับ
โชคลาภก็มี
อืม
ลางเทื่อก็การงานหน้าที่การงานขอก็แล้วแต่แต่ละคนก็สิขอบ่คือกัน
ครับ <laughs> ครับ
เทื่อก็ขอโชคลาภขอรางวัลที่หนึ่ง
ฟรองชีวกานิเย่ชาวฮอลันดา หนึ่งในคณะผู้สำรวจดินแดนอินโดจีน ขณะอยู่ในดินแดนล้านช้าง ได้ลงมือวาดภาพลายเส้นพระธาตุองค์นี้เอาไว้ภายหลัง ในลักษณะที่เอียงก่อนล้มลงสู่แม่น้ำโขง เมื่อคราวนั้น ผลจากเหตุการณ์ดังกล่าว สร้างความโศกเศร้าอย่างมหาศาลแก่คนสองแผ่นดิน ด้วยเกรงจะเป็นลางสังหรณ์บางอย่าง แต่ก็ยังปักใจเชื่อว่าเหตุอาถรรพ์พันลึกนี้น่าจะมาจากพญานาคผู้ทรงอิทธิฤทธิ์เหนือนครใต้บาดาล มีความต้องการที่จะนำพระธาตุซึ่งบรรจุกระดูกส่วนข้อเท้าพระพุทธองค์ ไปประดิษฐานไว้ภายในถ้ำนครใต้บาดาลไปชั่วกับชั่วกาลถึงได้เกิดเหตุการณ์ดังกล่าวนี้ขึ้น จนกลายเป็นตำนานสืบสานมานานถึงวันนี้
ใต้พระธาตุ
ท่านผู้ชมครับ ตอนนี้ผมหนึ่งนาคาและคนหัวหน้าอยู่ตรงจุดที่เขาเรียกว่าพระธาตุกลางน้ำนะครับ ซึ่งเป็นพระธาตุที่ล่มลงกลางลำน้ำโขงนะครับและสถานที่แห่งนี้นะครับ มีความเชื่อว่ามีพญานาคราชคอยปกป้องดูแลรักษาอยู่ จนทำให้พระธาตุแห่งนี้ไม่สูญสลาย ในขณะที่ถ้าสังเกตดูดีนะครับ จะมีต้องบอกว่าน้ำไหลเชี่ยว คือปกติแล้วคุณลุงที่ดูแลเรือบอกว่าถ้าปกติพระธาตุที่อยู่กลางน้ำแบบนี้มันจะย่อยสลายตามกาลเวลานะครับ แต่ที่นี่ยังคงสภาพเดิม และยังให้ผู้คนที่ศรัทธาต่างๆ เดินทางมาที่แห่งนี้เพื่อสักการะและขอพร องค์พระธาตุกลางน้ำครับ อดีตรองผู้ว่าราชการจังหวัดเลยและหนองคาย ซึ่งพื้นเพเป็นคนถิ่นนี้โดยกำเนิดเล่าไว้ว่า เกิดมาก็ได้เห็นชาวเรือที่ทำมาหากินอยู่กับแม่น้ำโขง หรือคนที่ใช้เส้นทางสัญจรไปมา ต่างพากันนำหมากพลูไปขมาบูชาพระธาตุกลางน้ำ เพื่อเป็นขวัญกำลังใจและคุ้มครองความปลอดภัย ด้วยแรงศรัทธาที่ว่าพระธาตุองค์นี้มีพญานาคคอยปกป้องรักษาผู้คน อีกทั้งพระธาตุไม่ให้สูญสลายไปกับสายน้ำ แม้จะจมมานานรวม สองร้อยห้าสิบสอง ปีแล้วก็ตาม ใครๆก็รู้ สิ่งของมีค่าที่ถูกบรรจุไว้กับองค์พระธาตุแต่เริ่มต้นนั้น ปัจจุบันก็ยังมีอยู่ครบทุกชิ้น ไม่มีใครกล้าไปหยิบฉวยเอาออกมาครอบครอง เป็นเจ้าของแม้แต่ชิ้นเดียว เพราะรู้ดีถึงความศักดิ์สิทธิ์ที่มีอยู่เหนือตำนานการพังทลายขององค์พระธาตุองค์นี้ เคยมีคนที่ไม่เชื่อถือศรัทธาต้องประสบภัยทางน้ำแบบไม่มีเหตุผล ด้วยจู่ๆเกิดคลื่นลมและละลอกคลื่น ซึ่งปราบปาฏิหาริย์กลางน้ำทำเอาเรือล่มจมหายเคราะห์กรรมถึงชีวิตกันเลยก็มี ส่วนคนที่เคยคิดลบหลู่แต่อยากไปไหว้ขอนั่นขอนี่ก็จะไม่ได้อะไรดังใจหมาย ผิดกับคนที่ตั้งมั่นอยู่กับความศรัทธา เมื่ออธิษฐานขอสิ่งใดจากพระธาตุก็มักจะดลใจให้ได้สิ่งนั้นตอบแทนอยู่ล่ำไป
เคยเป็นวัดชื่อวัดธาตุ แต่ก่อนตรงนี้ยังไม่มีแม่น้ำโขง
ไม่มี
แม่น้ำโขงจะออกไปอีกสัก
อยู่อยู่ฝั่งตรงข้ามนู่น
อืม
วัดท่านจะติดริมแม่น้ำ
จะติดริมแม่น้ำคล้ายๆวัดท่าแขก
ใช่
สักพักน้ำท่วมใช่ไหมคะ
น้ำน้ำเปลี่ยนทาง
น้ำเปลี่ยนทาง
กัดเซาะ
กัดเซาะเข้ามาแล้วก็ถล่มลง
กัดเซาะ พอมาถึงองค์พระธาตุท่านก็ล้มลง
อืม
ล้มแล้วก็จากวันที่ท่านล้มจนถึงทุกวันนี้ ก็กินเนื้อที่วัดไปร้อยกว่าไร่ รวม ที่ล้มก็ร้อยเจ็ดสิบสามปี
ร้อยเจ็ดสิบสามปี
ก็กินเนื้อที่หมดก่อนจะมีเขื่อนป้องกัน
เสร็จแล้ววัดธาตุเขาย้ายไปตั้งที่อื่นไหมคะหรือไม่มี
เดี๋ยวนี้ เป็นวัดศรีมหากระจาย
ศรีมหากระจายคือข้างบน
ปัจจุบันแม้พระธาตุหล้าหนองจะเป็นเพียงเศษอิฐเศษหินอยู่กลางน้ำให้ประชาชนได้กราบไหว้บูชาและจัดงานสมโภชในทุกวันขึ้น สิบห้า ค่ำเดือน หก กับช่วงเทศกาลออกพรรษา ซึ่งแต่ละครั้งมักจะมีรอยเท้าพญานาคปรากฏให้เห็นบนแท่นฐานองค์พระธาตุอยู่เป็นประจำทุกปี ขณะเดียวกันทางวัดสิริมหาสังกัจจายก็ได้จัดสร้างพระธาตุหล้าหนองจำลองเสมือนองค์จริงขึ้นณริมฝั่งแม่น้ำโขงบริเวณด้านหน้าวัดเพื่ออำนวยความสะดวกแก่ประชาชนที่ต้องการมากราบไหว้แทนองค์จริง อีกทั้งเสกสรรสีไพรพลอยเพราะออกการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานอุดรธานีได้ประสานหน่วยเรือรักษาความสงบเรียบร้อยตามลำน้ำโขงและตำรวจน้ำคอยอำนวยความสะดวกด้านความปลอดภัยแก่ประชาชนสองฝั่งโขงกับนักท่องเที่ยวที่ต้องการไปสรงน้ำและไหว้บูชาองค์พระธาตุหล้าหนองกลางน้ำทั้งช่วงก่อนและหลังสงกรานต์ทั้งยังได้ประสานสมาคมส่งเสริมธุรกิจการท่องเที่ยวจังหวัดหนองคายให้จัดนำนักท่องเที่ยวลงเรือยนต์โดยสารที่ทางเรือวัดหายโศกเพื่อล่องชมบรรยากาศสองฝั่งโขงก่อนตรงไปสรงพระธาตุกลางน้ำท่องเที่ยวโบราณสถานศักดิ์สิทธิ์อายุ สองร้อยห้าสิบสอง ปีอย่างรู้ค่าดีกว่าไปย่ำกรอยโดยไม่รู้คุณศรัทธานำมาซึ่งปาฏิหาริย์ไม่เชื่อโปรดอย่าลบหลู่ครับ
ตอนนี้ขึ้นเป็นตัวเป็นตนอะไรแบบนี้
นี่ท่านมาเหรอคะบอก
แต่เป็นเคยเป็นบางที่ตั้ง
<laughs>